สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้แจ้งอสมให้ทราบสี่เรื่องตามที่พิมพ์ไว้ในหน้าจอนี่นะครับ ก็จะค่อยๆพูดไปทีละเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ สาเหตุการเลิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ครับ ซึ่งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ปัจจุบันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมีเกือบเกือบ สี่พัน แห่ง ช่วงนี้ลดมีการเลิกสมาคมไป สิบ แห่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาดูสาเหตุการเลิก ว่าเกิดจากอะไรครับ เหตุอย่างใดอย่างหนึ่งจากสามเหตุนี้ทำให้เลิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ไปนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ สมาคมที่ ถูกสั่งให้เลิกไปนั้นนั้นนะครับ ก็จะต้องเป็นสมาคมที่ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ อาจจะมีปัญหาเรื่องกรรมการ ไม่ครบในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ไม่ส่งงบดุลประมาณนี้นะครับ ให้นายทะเบียนท้องที่ เป็นเวลานานมาแล้วไม่ส่งงบดุลก็ดำเนินการต่อไม่ได้ เก็บเงินจากสมาชิกไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ สมาชิกลาออกเยอะอะไรประมาณนี้ ไม่สามารถจ่าย เงินสงเคราะห์ให้ทายาทสมาชิกเสียชีวิตอะไรประมาณนี้ มันก็เกิดปัญหาพอเกิดปัญหาขึ้น ก็มีการตรวจสอบโดยนายทะเบียนท้องที่นะครับ ซึ่งนายทะเบียนท้องที่ของ สมาคมฌาปนกิจก็คือนายกเทศมนตรีนั่นแหละครับ ถ้า ถ้าสมาคมใดตั้งอยู่ในเขตเทศบาล ถ้าสมาคมใดที่ตั้งตั้งอยู่ในเขตอบตก็นายทะเบียนก็คือนายกอบตนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพก็ผู้อำนวยการเขตนะครับ สมาคมฌาปนกิจใดตั้งอยู่เขตใด นายทะเบียนท้องที่ก็คือผู้อำนวยการเขต ถ้าเป็นกรุงเทพนะครับ ทีนี้ แสดงว่าสมาคม ต่างๆ ถ้าสมาคมใดไม่ถูกยกเลิกไม่ถูกเลิก ก็ดำเนินการไปได้ตามปกติ เพราะสมาคมเหล่านั้นเขา ปฏิบัติ ดำเนินการไปตามข้อบังคับอย่าง อย่างไม่ผิด กฎหมายนะครับ แล้วก็ทำการสมาชิก ทำการได้ดีปกติ มีสมาชิกเสียชีวิตเขาก็เก็บเงินจากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่ไปช่วย แล้วก็จ่ายผู้รับเงินสงเคราะห์ได้ประมาณนี้มันก็ปกติไม่มีการยกเลิกไปหลายสมาคมเกือบเกือบ สี่พัน แห่งยังยังปกติ ช่วงนี้มี สิบ แห่งเท่านั้นที่มีการยกเลิกไป แน่นอนครับที่ยกเลิกก็เพราะว่า สมาคมมีปัญหาแน่ๆจึงถูกยกเลิกนะครับ สาเหตุ ใดสาเหตุหนึ่งต่อไปนี้ก็ทำให้ยกเลิกได้นะครับ หนึ่ง มติที่ประชุมใหญ่ของสมาคม มีมติให้ยกเลิก อันนี้ก็ยกเลิกได้ ซึ่งการดำเนินการของสมาคมฌาปนกิจ แต่ละแห่งจะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ หรือประชุมวิสามัญก็ได้ เมื่อที่ประชุมสมาชิกส่วนใหญ่มีมติให้เลิกสมาคมก็เลิกไปได้นะครับ อันนี้เป็นเหตุที่หนึ่ง เหตุที่สองนายทะเบียนสั่งให้เลิกอันนี้ก็แน่นอนเมื่อนายทะเบียนเข้าไปตรวจสอบการดำเนินการสมาคมแล้วพบว่ามีทุจริต มีหรือไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ด้วยเหตุใดก็ตามนายทะเบียนก็สั่งให้เลิกได้นะครับ ต่อไปครับศาลสั่งเลิกศาลสั่งเลิกนี่ ก็แสดงว่ามีคนไปฟ้องศาล มีสมาชิกไปฟ้องศาลว่าได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนจากการดำเนินการของสมาคมศาลก็สั่งให้เลิกได้นะครับ นี่คือสาเหตุของการเลิกสมาคมไปนะครับ ทีนี้การเลิกสมาคมก็จะมีขั้นตอน นายทะเบียนสั่งเลิกเสร็จแล้วนายทะเบียนก็ ส่ง รายชื่อสมาคมที่สั่งเลิกนี้ไปยังกระทรวงพม.ให้นายทะเบียนกลางลงนามประกาศเลิกนายทะเบียนกลางก็ก็คืออธิบดีกรมกิจการสตรีนะครับ ของกระทรวงพม.จะเป็นนายทะเบียนกลางโดยตำแหน่งก็ประกาศยกเลิก พอประกาศเลิกก็ส่งไปให้สำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรี ทราบเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ก็ส่งประกาศราชกิจจานุเบกษานั้นไปยังอบต.หรือเทศบาลที่สมาคมตั้งอยู่เพื่อประกาศให้ประชาชนทราบต่อไปว่าสมาคมยกเลิกแล้วนี่แหละครับก็เป็นขั้นตอนการเลิกนะครับและสาเหตุการเลิกนะครับ ต่อไปครับข้อที่สองที่มาแจ้งอสมวันนี้ สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยจะโดนเลิกไหม จะโดนยกเลิกไปด้วยไหม คำตอบครับสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยที่พี่น้องอสมทั่วประเทศเป็นสมาชิกอยู่ไม่ ไม่เลิกนะครับไม่เลิกเพราะว่าสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยเป็นสมาคมที่มีระบบการทำงานที่มาตรฐานมากนะครับมีความมั่นคงมากทุกอย่างทำตาม ข้อบังคับทุกประการแล้วก็สมาชิกเสียชีวิตทายาทก็ได้เงินทุกเดือนนะ หักเงินจากสมาชิกก็หักได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ก็จะมีบางเดือนมีหักจากสมาชิกไม่ได้ประมาณ สอง สองหมื่น กว่ารายหรือหรือไม่เกิน สามหมื่น รายช่วงนี้ ก็เป็นเรื่องปกติที่มีคนหักไม่ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หักได้และทายาทผู้เสียชีวิตก็ได้รับเงินตามปกติเพราะนั้นสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยก็ไม่โดนยกเลิกนะครับเป็นสมาคมที่มาตรฐานมาก พี่น้องอสมมั่นใจได้เลยว่า สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทยเป็นสมาคมที่มั่นคงและไม่โดนยกเลิกนะครับยังดำเนินการไปได้ตามปกติเลยนะครับอันนี้ข้อสองแจ้งให้อสมทราบวันนี้ครับ ข้อสามนะครับ ถ้าเลิกสมาคมฌาปนกิจหมายถึงสมาคมฌาปนกิจในเดือนที่มีข่าวว่าเลิกกันอยู่ทุกวันนี้นะครับสิบแห่งนะครับอ้าว สมาชิกจะได้เงินคืนไหมคำตอบไม่ได้คืนนะครับ จะส่งเงิน ให้สมาคมฌาปนกิจเอาไปจ่ายผู้เสียชีวิตส่งมาแล้วห้าปีสิบปีสามสิบปีส่งมานานขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ เมื่อสมาคมเลิกไปสมาชิกจะไม่ได้เงินคืนนะครับ เพราะตามข้อบังคับของสมาคมเขาจะ เขียนข้อบังคับไว้ว่า ถ้าเลิกสมาคมเนี่ยเงินทรัพย์สินของสมาคมจะเอาไปทำอะไร มันก็จะส่วนมากก็จะเขียนไว้ว่า มอบให้สมาคมอื่นไปดำเนินการต่อประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองอาจจะเขียนว่ามอบให้องค์กรสาธารณกุศลต่างๆหรือนิติบุคคล หน่วยงานนิติบุคคลที่ประกอบกิจกรรมสาธารณะ นำทรัพย์สินของสมาคมฌาปนกิจที่เลิกแล้วไปเป็นทรัพย์สินดำเนิน กิจกรรมสาธารณะต่อนะครับ กิจกรรมสาธารณกุศลประมาณนี้เขียนไว้ว่าอย่างไรทรัพย์สินก็จะตกไปเป็น องค์กรนั้นนะครับ สมาชิกไม่ได้คืนนะครับ ทีนี้ถ้าสมาคมไม่ได้ระบุไว้ว่ากรณีเลิกสมาคมไปแล้ว ไม่ได้ระบุว่าทรัพย์สินจะตกไปเป็นของใครผู้ใดหน่วยงานใด ที่เป็นองค์กรสาธารณกุศลนะครับ ถ้าไม่ได้เขียนไว้ ทรัพย์สินสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ที่ถูกเลิกจะตกเป็น ของแผ่นดินครับตกเป็นรายได้แผ่นดินนะครับอ้าวกรณีนี้กรณีข้อที่สามนี่บอกอสมวันนี้ได้ไว้เลยว่าสมาคมที่เลิกไป สมาชิกจะไม่ได้เงินคืนนะครับ เอาข้อที่สี่มาบอกอสมวันนี้เรื่องที่สี่ ช่วงนี้เขาบอกว่ามีเลิกไปสิบสมาคมมีสมาคมใดบ้างคำตอบครับเจ็ดสมาคมไม่มีใครเอามาโพสต์ทาง Facebook ทางออนไลน์ เจ็ดสมาคมไม่มีชื่อนะครับไม่ไม่ทราบไม่ทราบว่าเจ็ดสมาคมเนี่ยเป็นของที่ใดนะแต่ เลขานุการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมเปิดเผยเมื่อวานแปด สิบแปดกุมภาพันธ์บอกว่าช่วงนี้เลิกสมาคมไปสิบแห่ง และยังมีสมาคมที่สามารถปฏิบัติงานได้ต่อไปอีกเกือบ สี่พัน แห่งนะครับเลิกไปเพียงสิบแห่งเท่านั้นแต่ไอ้สิบแห่งเนี่ยไม่ทราบว่าเจ็ดแห่งที่ไหน แต่สามแห่งเนี่ยทราบเพราะว่ามีคนเอามาโพสต์ลงทาง Facebook อย่างเออกระเลิกมากมาย สองสาม วันมานี้นะครับ เอาสาม สามแห่งที่ทราบก็คือ เลิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ของผู้ฝากเงินธกส สาขาศรีสะเกษนะครับอันนี้ตาม ตามประกาศที่เห็นในหน้าจอนี้นะครับสมาคมที่หนึ่งนะครับที่ที่ทราบนะครับ สมาคมที่สองที่มีการเลิกนะครับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้ฝากเงินด่านขุนทดนะครับ สมาคมที่สามนะครับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยทราบสามแห่งเท่านี้นะครับที่มีการเลิกส่วนอีกเจ็ดแห่งไม่ทราบตามที่เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมเปิดเผยเมื่อวานนี้บอกว่ามีสิบแห่งอีกเจ็ดแห่งไม่ทราบว่าที่ไหนเพราะว่าไม่มีใครเอามาโพสต์ทางออนไลน์นะครับ ก็ไม่ทราบ ถ้าทราบจะนำมาบอกต่อไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยอันนี้ไม่ใช่ของอสมนะครับเป็นของข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขผู้ที่ทำงานอยู่ในรพสต ทำงานอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทำงานอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอาจจะเป็นสาธารณสุขอำเภอบ้างนะครับอาจจะเป็นคุณหมอรพสตของท่านนั่นแหละนะ ที่เขาเป็นสมาชิกชมรม สาธารณสุขแห่งประเทศไทยและเขาสมัครเป็น สมาชิก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ชมรม สาธารณสุขแห่งประเทศไทยด้วยอันนั้นเป็นของข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขนะครับไม่ใช่ของอสมนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับอันนี้ก็นำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับ ทั้งหมดคือแจ้งอสมสี่เรื่องให้ทราบนะครับก็หวังว่าเมื่ออสมฟังตั้งแต่ต้นจนจบก็คงจะเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ